มาแล้วค่ะคุณผู้ชมก็อยู่กับแบมแบมนะคะ วันนี้แบมแบมมีแขกพิเศษมาร่วมจอยกับทริป one day trip ของแบมด้วยนะคะ เป็นใครกันนะ เป็นใครกันนะ ไม่บอก ตอนนี้เราก็มารับแขกพิเศษของเราแล้วนะคะเดี๋ยวรอแขกออกมานะ เป็นใครกันนะ เธอโผล่มาจากไหน น้องวาวานั่นเอง นี่เราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ อยู่โซนหัวทะเลโคราชนะ นี่เราตามรีวิวท่านนี้มา นี่คุณผู้ชม น่าไปมาก อยู่โซนหัวทะเล เราก็เลยชวนน้องวาวามานะคะ ให้น้องวาวามาขับรถให้ บุยบุยถนนเมืองโคราชนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงแยกหัวทะเลแล้วนะคะ จะทันไหมนะ ตอนนี้เราก็ขับมาถึงคาเฟ่อยู่ที่หัวทะเลนะคะมาจับ GPS มาได้เลยอยู่ไม่ไกลแล้วก็ขับง่ายมากๆ เรามาลองดูบรรยากาศกันนะ นี่ feel ดีมากคุณผู้ชม เราจะให้น้องวาวาพาไปนะคะ อยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 5 ค่ะ อยู่หัวทะเล ค่ะเดินมาข้างในกัน เฮ้ยมีข้าว กินข้าว มีเมนูอาหารตามสั่งด้วยนะคะ เมนูเส้นเมนูต้ม มีอาหารจานเดียวแล้วก็มีเมนูส้มตำด้วย ไปดูบรรยากาศกันค่ะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากค่ะ เราจะมาที่คาเฟ่ เอ้า คาเฟ่
Softer than the morning dew. We've nowhere better to go.
ขออนุญาตนะคะ นี่มีเค้กด้วยนะคะคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากๆ น้องพนักงานน่ารักใจดีมากค่ะ แต่ว่าความสูงก็ เป็นแบบนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวฉันไปตัดเอง
Like we're dancing on a chair. It's
3 2 1 action
Nowhere better to go.
ยายไปมุมนั้นกันปะ โอเค
Nowhere better to go.
วันนี้แบมสั่งเป็นมัทฉะค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก มีฟองนมด้วยนะ กินไป เกือบครึ่งแก้วละ
ยายขออีกรอบเอาแบบนี้เลย
Nowhere better to go.
อาหารปลาชำระด้านในคาเฟ่ค่ะ ขวดละ20 บาท แล้วหญ้าแบบว่าน่าเดินมากแบบนี้เลย
สถานที่ราชการ
ตอนนี้คือบรรยากาศตอน 4 โมงเย็นนะครับ นี่แบบนี้เลย บรรยากาศดีน่านั่งครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเย็นแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง I Like to เที่ยวของแบมแบมด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปไหนอีก เดี๋ยวจะทำรีวิวให้อีกนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีมาก happy แล้วก็ราคาน้ำไม่แพงเลยค่ะ และอย่างหนึ่งก็คือคาเฟ่ของเขาอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ถ้าใครแบบอยากได้ feel คาเฟ่บรรยากาศน่านั่งแบบนี้แล้วก็ร่มรื่นมากๆ สามารถมาที่ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 5 นะคะ กับข้าวตรงนี้ได้เลยมีทั้งเค้กมีทั้งขนม แล้วก็มีทั้งข้าวด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมตามแบมมาได้เลยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย